นี่ครับ สัญลักษณ์ ผู้หญิงสองคนกอดกัน เอาคือว่าเขา คือว่าเขาไป
รอ
อืม
เอาเจอกันอีกแล้วครับ คลิปที่แล้วกับพ่อกัน <laughs>
เฟ่
นี่
กินบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่
จะเอา มีผู้ใหญ่ ห้าหก อาชีมาแม่
ขออนุญาตส่วนน้องใหม่นะคะ
นี่มาแม่ อาชี
มาดีมาวะ
ไปวัดส่วนสูง
โอ้รอบพอดี
ไม่ถึง
ของน้องเป็นราคาเด็กนะคะ
โอ้ยหนูได้กินฟรี
ขึ้นราคา
หนูไม่ย่อตัวเลย นี่อันนี้กินฟรีนี่ เฮ้ยอาชีครึ่งราคานี่หว่า
อาชีต้องถอดรองเท้าก่อนอาชีจะขึ้นราคา
ก็ได้เยอะได้ครับ กินผู้เดียววันวันนี้
เบิร์ดครับเบิร์ด
นี่น้ำจิ้มของเรานะครับ ตอน อันนี้น้ำเนี้ย
แซ่บ
เยี่ยงก่อนกิมจิ มาแล้วของเต็มโต๊ะ ของเจกินกุ้งก็เดียวไว้วัดจานแล้วบอก
นุกเกอร์
โอ้ยของแจกมาท่านมาเลย
เรื่องบอกเด้
เยอะเลย
แซลมอน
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 แต่ว่ายังไม่ได้สั่งกุ้งดอง
ต้องลอง
มันมีเยอะ
อ๋อ
อ๋อจ้าแม่จ้าพี่โอนแล้วได้จ้า ขอบคุณค่ะ
เต็มปากเต็มคำ
มาหน้าพี่นาคือแล้ว โอเคนั่นเนาะ
อืม
เอ้ยนายมาแล้ว
อืม
ที่จริงเย็นหนูน่าจะนั่งนั่งนี่ได้
พอแล้ว เรามั่ง กินเลย มา จะแซ่บนะมา
ขึ้นขึ้นจมูกเลยไม่กล้าจิ้มนะไม่กล้าจิ้มเยอะ มันหืนมาก
อืม แซลมอน
อืม
สด
แต่หนูจิ้มเอาอะไรด้วย
อืม คุณเมย์ครับขอจะคำ อืม
นุ่มมาก
เขาสั่งมาแค่สองตัวหรือ
ทำยังไง
<laughs>
เออ
อืม
น้ำจิ้มแบบนี้อร่อยนะ น้ำจิ้มอะไรเนี่ย ไม่เป็นไม่เป็นเพราะว่าไม่บอก
อืม
น้องอารินเอาแซลมอนย่างเลย อืม เออตักเออตักให้
เพื่อนใส่มันไหมพี่เอิญ
มันเป็นแซลมอน
อืม เฮ้ยไปแล้ว
อันนี้มัน มันเป็นอะไร นี่มันคือหมู
จานที่สอง อืม มาแล้ว สองชิ้นไปเลย อืม หวาน หวานเจี๊ยบ ครับเอกคำสุดท้าย
อืม
มา
อยากเลยครับเอาได้บ้าง
น้ำจิ้ม ช่ำ
อืม
ๆอืม
อิ่ม
อิ่มมาก
ใส่หมึกขึ้นแรงไอ้นี่ของเขาคือเขา พอแล้ว
กุ้งตัวใหญ่
ถ้ากินอิ่มแล้วเนาะ
อืม ไม่พอ
สุดยอด
กินได้ถึง บอบอต้องตั้งเกลือเด้อ
มันครึ่งอ่ะ
นี่ตรงเป็นโตเลย
ไม่ครึ่งท้องอ่ะ
สั่งได้เลย
เป็นไหนเป็นไหน ปีนน้ำจิ้ม
พี่เอกยังหลุดรอดว่าให้ถึงเพิงทองแล้ว
ปีนน้ำจิ้มเอ้ยไหนต่อ ยัด
อืม นุ่มมาก อร่อย
ชมด้วยไอติม นี่ ชมด้วยบิงซูครับ
จัดไป
อ่า
อืมอร่อย
อิ่มมาก
ตัวเองสั่งไหมเขาหน่อยเขากินอยากกินอีก
มา กินได้อยู่บ่
เพิ่มได้คนละหนึ่งถ้วย
โอ้อยากกินเพิ่มมาหน่อย สั่งไหม
สั่งเลย
อร่อย
สั่งมาเลย
เอาอะไร
มะม่วง อืมเดี๋ยวมัน